สวัสดี ชาว YouTube ทุกคนนะฮะ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวกีวีที่ผมใช้ขัดนะฮะ รีวิวกีวีที่ผมใช้ขัดเป็นกีวีธรรมดาเลยฮะ กีวีตัวกระปุกดำเลยครับผม ตัวนี้ นี่นะครับผมงานที่ผมขัด ในเมื่อเช้านี้ฮะ อันนี้คือผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ผมเคยทำคลิปการวิธีขัดไปอีกแล้วไปหนึ่งครั้งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการขัดรองเท้า คัตชูรองเท้าคอมแบทอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ที่ผมขัด ทั้งพื้นเห็นไหมตรงส้นพื้นนี่ครับ ส้นพื้น ส้น ข้างๆนี่ผมขัดหมดนะฮะ นี่นะครับ ทั้งสองข้างผมขัดทั้งสองข้างนะฮะ นี่นะครับ ขัดง่ายๆฮะง่ายๆวนน้ำ ผมมีวิธีวนก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ไม่ต้องใช้ไฟเลยฮะ อันนี้ผมวนแบบ ง่ายๆนะฮะ นี่นะครับ ตรงหัวเห็นไหมฮะ เงามากฮะและอยู่ทนอยู่นานทนแดด ไม่ละลายด้วย นะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิปวนรองเท้าคอมแบทนะฮะ เห็นมือเห็นนิ้วเลยเห็นไหม นี่นะครับ เห็นมือเห็นนิ้วเลยฮะ โอเคครับ